วันนี้นะครับมาที่เมือง คามากุระนะพาเที่ยวชมเมืองคามะคามากุระ เป็นเมืองเล็กๆนะครับ น่าท่อง นักท่องเที่ยวเยอะเลยวันนี้ เป็นเมืองเล็กๆแต่ว่าน่าสนใจ เราจะไปชม พระพุทธรูปนะครับ บิ๊กบุดดานะครับบิ๊กบุดดา ลงจากสถานีรถไฟแล้วก็ เดินนิดหนึ่งนะครับเดินก็ประมาณสัก สิบนาที เดินมายังไม่ถึงนะครับ เมืองเล็กๆนะครับเมืองเล็กๆแต่ว่ามีเสน่ห์นะ นักท่องเที่ยวก็ เดินกันไปเรื่อยๆนะครับ วันนี้โชคดี แดดจ้าฝนไม่ตก นะ คนไทย โอ้นักท่องเที่ยวเยอะมากเลยวันนี้ ขนาดวัน วันจันทร์นะ วันจันทร์ ท้องฟ้าสวยงามมากเลย เราไปเที่ยวเรามาเที่ยวที่เมืองคามากุระนะครับ เป้าหมายก็คือตอนนี้จะไปดู จะไปกราบไหว้นะครับองค์พระพุทธรูป นะบิ๊กบุดดา จากสถานีรถไฟแล้วเรานั่งรถไฟมาจากโยโกฮาม่า แล้วก็ ลงรถไฟจากนี้ก็เดินต่อ เห็นบอกว่าประมาณสักสิบกว่านาที เดินไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ถึงเลย เฮ้ยดูร้านดูร้านญี่ปุ่นน่ารักมาก อันนี้ร้านอะไรนะ เคปเคปญี่ปุ่น ร้านไอศกรีม เออร้านน่ารักมากร้านเล็กๆนะครับแต่ว่าน่ารักดี โอ้ร้อนมากเลย ร้อนเลยครับวันนี้แดดจ้าเลยครับไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้คือ ท้องฟ้ามืดครึ้มนะครับเหมือนฝนจะตกแต่ไม่ตก อากาศเย็นสบาย แต่พอมาวันนี้ แดดจ้าเลยอะ เดินไปที่ พระพุทธรูปองค์ใหญ่นะครับ ยังไม่ถึงเลยตอนนี้ ร้านค้าเล็กๆ น่ารักน่ารักครับ อืม นี่อะไรอ่ะ เขาดิสเพย์หน้าร้าน สั่นกระดิ่งได้ กระดิ่งเองอันเล็กๆ ร้านค้าเยอะเลย ขายของที่ระลึกอ่ะ แบบชิ้นเล็กๆอ่ะ <coughs> Here already. อันนี้ทางเข้านะครับ ทางเข้า อ่า บิ๊กบูดา เขาไม่อนุญาตให้นำเครื่องดื่มและอาหารเข้าไป จะมีเจ้าหน้าที่คอย <laughs> คอยอยู่ <laughs> ลุงกับป้ากำลังกินไอติม เพราะว่าเขาไม่ให้เอาเข้าไป ก็เลยต้องกิน สวยมากเลยอ่ะ อันนี้ทางเข้า เรากำลังจะเข้าไปด้านในแล้วนะครับ เดินเข้ามาด้านใน โอ้ ร่มรื่นมากครับ ต้นไม้ ต้นไม้ใหญ่ ร่มรื่น ต้องซื้อตั๋วก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูราคาว่า อ่า ตั๋วเท่าไหร่นะครับ ผู้ใหญ่ สามร้อย เยนนะครับ เด็กก็ หนึ่งร้อยห้าสิบ เยน เอาเราซื้อตั๋วก่อนนะครับ เพื่อนไปซื้อตั๋วอยู่
也没多少钱的这个一个人。你们在这等我一下啊，在这排着队啊。
เอาเลยที่ เรา ซื้อตั๋วมาแล้วนะครับ หนึ่งร้อย เอ้ย สามร้อย เยนครับ สามร้อย เยนก็ประมาณสัก เก้าสิบ บาทนะ เก้าสิบ บาท อันดับแรกนะครับ ที่เจอก็คือ ผู้คนเขาทำอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำ บ่อน้ำ น่าจะล้างมือครับสำหรับล้างมือ เพราะว่าเขาเขียนป้ายว่า it's not good to drink นะครับ it's not good to drink เขาล้างมือ ล้างมือนะ
Yes.
ก่อนเข้าวัดนะต้องล้างมือต้องทำความสะอาด เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในนะครับ
สวย
อากาศร้อน
No good.
ร้อนครับ โอ้ ท้องฟ้าสวยงามมากเลย อันนี้ก็จะเป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นแบบน่ารักน่ารักอะนะครับ สวยมากเลย นักท่องเที่ยวเยอะเหมือนกันนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะเลย อันนี้ก็จะเป็นองค์พระพุทธรูปนะครับ Big Buddha องค์ใหญ่เลย สวยงามครับ สวยงามแล้วก็ วันนี้ วันนี้ท้องฟ้าแบบมันแจ่มใสอะ ท้องฟ้าสวยงามมาก Thank you very much for watching. I'm now at the Kalam <laughs> Kama Kamakura City, and also we are at the Big Buddha. It's very nice, very look very peaceful. สวยงามจริงๆ แต่ว่าอากาศร้อน <laughs> อากาศร้อนมากเลย นักท่องเที่ยวก็เยอะนะครับ นักท่องเที่ยวก็เยอะ Thank you. <laughs> I'm sorry, what what do you mean? I I don't understand. <laughs> นักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ Many tourists at the moment. A lot of people. I think this temple is very popular, no? I see a lot of the photo and picture of this Buddha from from anywhere. A lot of them. So that's why many people here. Oh, really beautiful. So we go and pray. Walk up. สวยงามครับ นี่คือ Big Buddha นะครับที่ อ่าคามามุระซิตี้ญี่ปุ่น Give my thank to the temple as well. Okay, I, I will give the thank in present of you. <laughs> It's really nice, really beautiful. I pray.
Aber erst wollte sie das dann bezahlen, dann sagte sie, das wird ja von dem Arbeitgeber nicht
ไหว้ขอพรแล้วนะครับ ก็ ไหว้ขอพรนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะครับนะอายุยืนนี่เขาไม่ไม่ขออายุยืนมากนะครับ <laughs> สุขภาพร่างกายแข็งแรงสำคัญที่สุดนะครับ มีความสุขนะครับ สวยครับสวยสวย Lord Buddha ให้ดูบรรยากาศทั่วๆไปนะครับ I will show you around the big Buddha area. Many people, many people. Today is very clear. I mean the sky is very clear. That's why the photo, the picture is very nice. I have another phone. Very nice. Thank you. You're welcome. Love from India. Yeah. Thank you very much, my friend, for watching, for support me. I show you around. The garden is really beautiful. Uh, I, I really like this garden. It's Japanese garden. Look really elegant. We here also Buddha devotee. Yeah. Peaceful place. Yeah, yeah, it's really peaceful. Yeah. It's beautiful now. Beautiful. Yeah. You see that behind me? It's really I see many people, we have to careful. <laughs> Love Thailand from India. Thank you very much. <laughs> Love India too. <laughs> We are um almost the same. We are Buddhist. <laughs> Oh, really beautiful. Look at the behind me. ตอนนี้อยู่ที่นะครับ Big Buddha เมืองคามากุระนะครับคามากุระญี่ปุ่น โอเค เอาอืม โอเค Take video. Take allow two or three, two minutes or three minutes and <laughs> Okay, we we walk around to see and behind the Buddha what you will see the near. A lot of people. In Japan now at uh, two forty-seven P M two two forty-seven A M Or India it's eleven eighteen. So here in the back of the Buddha.
In the back of Buddha, you will see there like a window is open, like a window. Yeah, window, I think, to release the temperature <laughs> circulation. But what is this? I don't understand what they mean. Uh, so thank you very much, my friend. Thank you in this for support me. So I think I will uh, finish my life. Uh, nice to meet you here, and maybe sometime we can see again on the live or uh, look at the YouTube. Nice to meet you too. Thank you very much. I I will finish my live now. Bye bye. Have a good day.